ในการแก้สมการข้อนี้นะครับ น้องๆจะต้องดูก่อนว่า มันมีตัวกลุ่มของตัวแปรกับกลุ่มของตัวเลขยังไงบ้างนะครับ พี่ไก่จะยกตัวอย่างอย่างนี้ ถ้าเราเห็น x อยู่กับตัวเลขเงี้ยเป็นกลุ่มของตัวแปร นะครับ เนี่ยตามที่ขีดให้ทั้งหมดมีทั้งหมด4ตัว เวลาที่เราดูว่ามันเป็นตัวแปรมันก็ต้องดูเครื่องหมายของมันด้วยนะครับ งั้นเพื่อความชัดเจนนะครับจะขอวงให้ดูนะครับก็คือแบบนี้ แบบนี้นะครับแล้วก็แบบนี้ นะครับคือทุกตัวครับต้องมีเครื่องหมายของตัวเอง เราก็ต้องมาดูว่า ถ้ามันเป็นตัวแปรเนี่ยเราก็ดูของตัวเองก่อนก็ได้นะครับเช่นดูฝั่งซ้ายเนี่ย เราจะเห็นว่ามี 6x กับ 2x นะครับ โอเค มาลองรวมกันดูนะครับ 6x บวก 2x ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 8x ใช่ไหมครับ ก็เขียนไปครับว่า 8x นะครับ โอเคนะครับ 8x คราวนี้ก็ดูตัวเลขนะครับน้องๆจะเห็นว่ามีอะไรครับฝั่งซ้ายมีลบ9กับบวก4ใช่ไหมครับลบ9บวก4ก็ได้เท่าไหร่ครับได้ลบ5นั่นเอง นะครับเท่ากับฝั่งขวานะครับ x ลบ 5x ก็ได้ลบ 4x นะครับ บวก12ลบ5ก็ได้บวก7นะครับ โอเคคราวนี้หลังจากนั้นนะครับเวลาแก้สมการเนี่ย ในความนิยมของพี่ไก่เองเนี่ยพี่ไก่จะเอาตัวแปรครับให้มันมาอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับโดยที่ อยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ยต้องทำให้ตัวแปร x เนี่ยเป็นบวกด้วยนะครับงั้นพี่ไก่ก็จะย้ายตัวลบ4เนี่ยมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะกลายเป็น 8x นะครับแล้วก็ลบก็จะกลายมาเป็นบวก อย่างนี้นะครับ เท่ากับ ฝั่งนี้ครับจะเป็นฝั่งที่ฝั่งขวานะครับจะเป็นตัวเลขที่กองกันอยู่นะครับก็เห็นว่ามีเจ้าถิ่นอยู่ก็คือเลข7นะครับซึ่งเครื่องหมายบวกข้างหน้าเนี่ยไม่โชว์ก็ได้นะครับแล้วก็ย้ายลบ5ตัวนี้ครับ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาย้ายมาจากลบก็จะมากลายเป็นบวกครับ โอเค ได้ทั้งหมด12นะครับ หน้า x ก็จะเป็น 12x เหมือนกัน นะครับแก้สมการหา x ไปครับ12เนี่ยที่คูณอยู่กับ x เนี่ย นะครับคือทำการคูณกันอยู่ย้ายมาอีกข้างจึงต้องทำการหารนะครับ ก็ได้มาเป็น1นั่นเองนะครับ พอเข้าใจนะครับน้องๆ